เดินมาหาแม่สิลูก ไปซื้ออะไรมา
อ๋อ ไปซื้อผักมา
ซื้อผักมา ไหนผักขอดูผักหน่อย
นี่
ไหนเปิดมาสิ ไหนมองไม่เห็นผักหนูเลยอ่ะ นี่ผักอะไรอ่ะ
นี่ผักที่มีชีวิต
กินแล้วมันจะเป็นไงกรอบไหมผักเนี้ย ต้องต้มก่อนไหม
ใช่
อ๋อเหรอ เขาขายยังไงผักอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็อุ้มไปทอดอ่ะ
อุ้มไปทอดเลยอ๋อ
อุ้มไปทอดแล้วค่อยต้มอีก
แพงไหมผักเนี้ยผักอะไรแพงไหม
แค่นี่ชื่อว่าผักแมว
ผักแมว อ๋อ คล้ายๆกับยอดฟักแมวไหม คล้ายกันไหม โอ
อุ้ย้
ทำไมผักตัวนี้ตาแป๋วจัง เรียนเสร็จแล้วก็มากวนแมวเนาะใช่ไหม อ๋อ ใส่ถุงมา